สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามา ชมนะคะกับ Suica Locker ค่ะ Suica Locker นะคะเขาก็จะเป็นของ JR นะคะ Suica Locker ก็คือเราจะต้องใช้บัตรนะคะของ Suica นะคะนี่ค่ะวิธีการทำงาน Suica カードだけですかこれお金大丈夫よ
ダメです。
โอ้ขอให้ ค่ะก็ Suica นะคะ
あ、現金の場合は暗証番号でやるらしいです。昔はできませんでした。今はできるようになったみたいです。
はい。
はい。
昔ダメ今大丈夫ですか
昔は今は大丈夫。
โอเคค่ะโอเคค่ะเขาชื่อว่า Suica Locker นะคะคือว่าคุงจังก็บอกเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ต้องใช้บัตร Suica อย่างเดียวนะคะแต่ตอนนี้นะคะใช้บัตร Suica นะคะบัตร Suica ก็ได้แล้วก็ใช้เงินสดก็ได้นะคะตู้นี้นะคะส่วนมากนะคะ เขาจะตั้งอยู่ข้างหน้าสถานีนะคะเป็นของภายใต้บริษัทของ JR นะคะ JR ก็คือของสถานของรถไฟนะคะเป็นแบรนด์ในของรถไฟนะคะก็สำหรับใครที่มีสัมภาระนะคะก็จะสามารถฝากไว้ได้ที่ตู้นะคะตู้ฝากของแต่ต้องเสียเงินนะคะนี่ค่ะจะพามาชมนะคะซึ่งเขาจะมีหลายไซส์ค่ะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่และแต่ละสถานีและแต่ละที่นะคะ ราคาไม่เหมือนกันนะคะราคาไม่เท่ากันนะคะ ถ้า เป็นล็อกเกอร์เล็กๆหน่อยนะคะอันนี้จะเล่าให้ฟังว่าอันนี้เฉพาะของที่สถานีรถไฟเซนไดนะคะอย่างที่นี่นะคะถ้าอย่างเนี้ยอันเนี้ยค่ะตู้นะคะประมาณถ้าเล็กๆนะคะใส่ประมาณกระเป๋าได้1ใบนะคะไม่ใช่กระเป๋าเดินทางนะคะกระเป๋าถือค่ะก็กระเป๋าถือผู้หญิงนะคะ ก็ประมาณ6ชั่วโมงนะคะ300เยนนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้6ชั่วโมงก็400เยนแต่ถ้าว่าเป็นเหมือนกับกระเป๋าเดินทางนะคะก็6ชั่วโมง600เยนนะคะนี่นะคะ นี่ไซส์นะคะ ไซส์ก็กับราคาไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะส่วนวิธีการใช้ ไม่ต้องห่วงค่ะมีภาษาอังกฤษค่ะ นะคะมีภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะคะโอเคเซสเมนเฮ้คุงจัง โอเคเนี่ยให้始めましょう
やったことないですよ。やったことないですよ。
あそう
はい。
お願い読んではい
はい、
โอเค ねちょっとねโอเคอันดับแรกนะคะ
入れ、荷物入れます。
อันดับแรกนะคะ
で、タッチします。
お願いしますอันดับแรกนะคะ เราก็เลือกนะคะไซส์ว่าเราจะไซส์อันไหนนะคะแล้วก็นำของนะคะใส่เข้าไปให้นิบังเมะวะ
はい、これタッチします。
นะคะ
預け入れ。
預け入れ。
อาสเกเน
預け入れ。
อาสเกอิเละนะคะอาสเกอิเละนะคะก็แตะเข้าไปอย่างที่เนี่ยค่ะอันตัวนี้เลยนะคะ
そう。
ให้นี่บางเมว่า
3、2番目は預け入れ。
นี่บางเมนะคะ ก็กดนะคะตามที่ว่า เขาก็จะมีพอเรากดปุ๊บนะคะเขาก็จะมีเครื่องหมายบอกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตามขั้นตอนจืดอย่างนี้ดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
3 番目とか。
อันนะคะนี่บางเมมาดาเดส
あ、そうなの。
ใช่ซึมิมาเซ ค่ะนี่บางเมอันดับอะค่ะอันดับหนึ่งนะคะก็คือว่าเราจะต้อง ใส่เลือกตู้นะคะใส่ของที่เราต้องการลงไปนะคะอันดับที่สองนะคะเพื่อนๆ นะคะพอกดปุ๊บนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าการทำงานอันดับที่2อยู่ตรงนี้อันดับที่2การทำงานทำไงเราก็กดตามที่เขาบอกที่หน้าจอสกรีนนะคะอันดับที่3นะคะซังบังเมะนะคะ เราจะต้องมีบัตรนะคะบัตรของคือซุยกะคาร์ดนะคะบัตรซุยกะคาร์ดนะคะเนี่ยค่ะมันจะมีบัตรของเขาอะค่ะเราต้องไปซื้อที่สถานีรถไฟนะคะแล้วก็เติมเงินในนั้นนะคะก็คือบัตรเติมเงินซุยกะนะคะแตะเข้าไปตรงนี้นะคะแป๊บเนี่ยค่ะซุยกะนะคะ อันดับจากนะคะพอหลังจากเนี่ยค่ะตามรูปภาพพออันดับที่4นะคะ นี่ค่ะรับใบเสร็จค่ะ ใบเสร็จนี่ค่ะอันนี้ ใบเสร็จก็จะออกมาตรงช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะยงบังเมดะเกะเนี่ย ใช่ ค่ะแล้วก็โมชิวะจิกังวะもっとは6時間はどうですか
6時間過ぎると、次の6時間まで100円です。
ค่ะถ้าเกิดว่าเกินชั่วโมงนะคะ อิจิจิกัง
6時間100円。
6時間もしもっと
6 時間100円。6時間ごとに100円。
以上は
Every 6時間100円。
ค่ะค่ะถ้าเกิดว่าเรามาเกินหรืออะไรก็ตามนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะชาร์จนะคะ ชาร์จเราเพิ่มไปอัตโนมัติ automatic นี่ นะคะ นี่นะคะ ภาษานะคะมีภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ นะคะภาษาเกาหลี แล้วก็ภาษาจีน นะคะภาษาไทยไม่มีค่ะ <laughs> ก็เลย มาอธิบายนะคะให้ฟังคร่าวๆนะคะนี่คือ รูปร่างหน้าตาแล้วก็วิธีการฝากกระเป๋านะคะของซุยกะคาร์ดนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ตู้ว่างเต็ม นี่ค่ะ นี่นะคะ มีเยอะค่ะมีหลายไซส์แต่ว่าแต่ละที่แต่ละสถานีนะคะราคาไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าราคาไม่เท่ากันค่ะ นะคะ นี่นะคะ มีเยอะแยะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ชม AI สำหรับ Suica Locker ค่ะ